ครับสวัสดีครับตอนเช้าของวันที่ 15พี่น้องผู้ชมจะมา แบ่งปันแนวทางของอาจารย์บัวผันกันพี่น้องผู้ชมอาจารย์บัวผัน ซึ่ง เลขของอาจารย์บัวผัน วันนี้จะเป็นตัวไหนบ้างโค้งสุดท้ายของอาจารย์บัวผันนะพี่น้องผู้ชม มาแบบด่วนๆด่วนจีไปสินี้จ๋านะครับผม มาดูกันนะครับว่าอาจารย์บัวผันนิรนามจะให้ตัวไหนกันนะครับผมคอยมาติดตามกันนะครับว่า ของอาจารย์บัวผันจะสรุปโค้งสุดท้ายของอาจารย์นะครับผมว่า เลขหลักเลขบน เลขวิ่ง มีหรือไม่คอยติดตามกันครับผมหรือจะจับคู่ยังไงก็เขามาเบิ่งกันครับผม ครับมาดูกันต่อนะครับทีนี้ของอาจารย์บัวผันนะครับผมเดี๋ยวลงก่อนนะครับผม ของอาจารย์บัวผัน โอ้ บัวพันไม่ใช่บัวผันบัวพันครับผม ทานโทษนะครับผม บัวพัน เซียน นิรนาม ครับผม เซียนนิรนามนะครับ มาดูกันต่อนะครับว่า ของอาจารย์บัวพันธ์จะให้ตัวไหนกันนะครับผม นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายของอาจารย์บัวผันนะครับผม เอาเป็นว่า บนนะครับผมเดี๋ยวอาจจะจับคู่ให้นะครับผม บน นะครับ บนมีอยู่4คู่นะครับ4คู่4หางนะครับผม มาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างครับผม8นะครับผม7นะครับผม8 1ครับผม มาดูกันต่อนะครับผม9 7นะครับผม9 1นะครับผม เขียนให้สวยๆหน่อยครับผม91นะครับผม เน้นที่ตัวไหนมาดูกันครับผมเน้นที่ตัวไหนบน เน้นนะครับผม เน้นบนนะครับผม เน้นบน มีตัวไหนบ้างนะครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม81 91กับผมนี่ครับ81กับ91ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นของ อาจารย์บัวพันธ์นะครับผมบัวพันธ์ มาโค้งสุดท้ายกันนะครับผมโค้งสุดท้าย FC เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆกันนะครับผมเอาสีเหลืองๆอ่อยๆกันครับผมนี่ครับผม เน้นบนนะครับผมบนอย่างเดียวนะครับผมไม่มีล่างนะครับ นี่ครับผม มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อนะครับว่าล่างของอาจารย์บัวพันธ์จะให้ตัวไหนกันครับผม มาดูกันนะครับผมขอ ขีดเส้น สักหน่อยครับผม เนี่ยครับผม มาดูกันนะครับ ทีนี้ล่างนะครับผมล่าง นี่ครับผม ล่างมาแล้วครับผมล่างมาแล้วมาดูกันนะครับว่า อาจารย์บัวผันให้มาตัวไหนกันนะครับผม บนคือบนล่างคือล่างนะครับ FC ครับผม ล่างมา กันนะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้ว3 5เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นก็ จดตามก็ได้นะครับผม3 0นะครับผม มากันต่อ3 6ครับผม มาอีกตัวหนึ่งทั้งสี่หางกันครับผม3 3เป่านะครับผมถ้ามาเป่านะครับผม มาดูกันนะครับว่าของอาจารย์บัวพันธ์เซียนนิรนามโค้งสุดท้าย บนล่างกันนะครับผมบนล่างกันอันนี้คือล่างนะครับ อันนี้คือล่าง ล่างอย่างเดียวล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับผมหรือ FC ท่านใด อยากจะได้ บนล่าง ก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นบนล่างก็ได้นี้เป็นบนล่างก็ได้หรือถ้าโดนใจ FC ท่านใด ก็จัดเลยครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับซึ่ง ได้เสนอเป็นแนวทาง เป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นนะครับผม นะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับผมเสร็จสิ้นกันนะครับผมอาจารย์บัวผันให้มาเท่านี้ คือเลขวิ่งเลข อันนี้คงจะไม่มีนะครับผม ให้มาจับคู่ให้อย่างเดียวครับผม งวดประจำวันที่16มิถุนายน 2565 อาจารย์บัวพันธ์เซียนนิรนามนะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับผมแอดจะสรุปเป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่15กันแล้วครับผม วันพรุ่งนี้ก็จะปิงปังเฮกันทั้งประเทศกันนะครับผม บนนะครับสรุปโค้งสุดท้ายบนมา8 7 8 1 9 7 9 1ครับผม เน้นบนนะตัวเน้นนะครับผมอาจารย์บัวผันให้เน้น2คู่นะครับผม2คู่ก็8 1 9 1นี่ครับผมเน้น2หางบนครับผมบนนะครับ มาดูกันที่นี่ล่างกันครับผมมาดูล่างกันนะครับผม ล่างอาจารย์บัวผันให้มา4หาง4คู่นะครับผม ตัวไหนบ้างมาดูกันครับผม3 5 3 0 3 6 3 3ครับผมนี่คือวิ่ง3จะเรียกว่า3นะครับผม3อยู่หลัก10นะครับผม นี่อาจารย์บัวผันให้มาแล้วครับผมล่างคือล่างบนคือบนล่าง3 4หาง บนก็ให้มา4หางเช่นกันครับผม ส่วนตัวเด่นก็อาจจะเป็นตัวนี้811 8191ครับผมเอานะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมเราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไป นะครับผมเพื่อติดตามคลิปต่อไปแอดจะหลังจากนี้แอดจะสรุป โค้งสุดท้ายของทุกๆสำนักกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ของอาจารย์บัวพันธ์เซียนนิรนาม ไป วิเคราะห์พิจารณากันก่อนนะครับผมว่าชอบหรือไม่ถ้าไม่ชอบก็ ผ่าน นะครับถ้าชอบก็จัดนะครับผมนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอให้ FC จงโชคดี อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ทุกคน มีเงินมีทองใช้กันนะครับเงินไหลนองทองไหลมาสู่ FC กันนะครับผมขอให้ FC ท่าน จงโชคดีวันที่16วันพรุ่งนี้กันทั่วหน้าสวัสดีครับผม